สวัสดีครับ ชื่อ Power Bank ครับ ก็มันคิดถึงเธอจังมาหาหน่อย สวัสดีครับแบงค์ซีบิกครับ สวัสดีน้องๆนะครับ ดีใจนะที่ได้เจอน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอฟ ซี ของพี่พี่พี่แบงค์เนี่ยน่ารักมากๆพอมาเจอวันนี้แบบ
ครับ เป็นไงฮะ
เพิ่งรู้เลยว่าน่ารักจริงๆครับผม
เออ โอ้ยพวกแกก็เชื่อกันง่ายเหลือเกิน โดนเด็กหลอกไม่รู้ตัวนะเนี่ย
สวัสดีครับ กาฟิลครับ
สวัสดีครับเคนจิครับ
สวัสดีครับ พี่สาวสวยๆครับ น้องชายคนนี้ชื่อเจมส์นะครับผม
โดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า สวัสดีครับ ชื่อ Power Bank ครับ